นะคะ อันแรกเลย เกาะหัวหน้าหรือเกาะผู้จัดการนะคะ คนที่หวังดีกับเรามากที่สุดคือผู้จัดการของเรานะคะ ทุกๆการเจริญเติบโตของเราในแต่ละปีนะคะ ก็คือความภาคภูมิใจของผู้จัดการของเราเองนะคะ เราไปดูว่าเขาทำงานยังไง เขามีเทคนิคยังไง เราก็จะได้เทคนิคดีๆจากผู้จัดการของเรานะคะ อันที่2เลยก็คือเกาะการประชุมวิชาการนะคะ ของบริษัทนะคะ ที่เชิญแบบนักบรรยายดีๆมา เราจะต้องขอบคุณผู้จัดการของเรานะคะ จนถึงทุกวันนี้เป็นเยี่ยมในทุกวันนี้นะคะ อันที่3เลย เราจะต้องเกาะใคร เกาะการประชุมของฝ่ายค่ะ ทุกสัปดาห์นะคะ เป็นฝ่ายตรงของเรา อันที่2ก็คือของฝ่ายใหญ่อาจจะเป็นเดือนละ 2-3 ครั้งนะคะ ทำไมเราถึงจะต้องเข้าประชุมของฝ่ายด้วย มันจะทำให้เราได้เจอพี่ๆทีมงานที่เป็นฝ่ายเดียวกันกับเรา อาชีพเดียวกันกับเรา เคสที่เขาไปเจอนะคะ เพราะเป็นตัวแทนใหม่หนึ่งแหละ เราไปเจอลูกค้าเรายังไม่มีภูมิคุ้มกัน เรายังไม่เคยเจอข้อโต้แย้ง เราไม่เคยเจอปัญหา เราไม่รู้จะตอบลูกค้ายังไง รู้สึกหน่อยกลับมา เรามาฟังพี่ๆ พี่ๆก็จะให้กำลังใจ หรือพี่ๆเขาก็จะมาแชร์ คนที่เขาไปเจอเขาก็จะแชร์ให้เราฟัง อ๋อ เขาเจอแบบนี้เหมือนเรา ไม่ใช่เราคนเดียวที่ไปเจอ อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมันทำให้เรามีแรงบวก เหมือนเราได้มาชาร์จแบตนะคะ มาชาร์จพลัง เพื่อที่จะออกไปทำงานต่อไปนะคะ แล้วก็มาเจอผู้จัดการของเราด้วยที่สำคัญนะคะ หน้าที่ของผู้จัดการในวันนั้นเขาก็จะมีหน้าที่ฉีดวัคซีนให้เรานะคะ ฉีดภูมิคุ้มกันดีๆให้เราที่จะออกไปเจอคำปฏิเสธนะคะ คำปฏิเสธในที่นี้หมายความว่ายิ่งเราทำกิจกรรมมากๆ ไปพบลูกค้ามากๆ จะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะ พัฒนาขึ้นนะคะ ประสบการณ์ทุกประสบการณ์มันคือครูที่จะมาสอนเรานะคะ เมื่อไหร่ที่เราทำตาม3เกาะไม่ขาดวินัยในการทำกิจกรรม ฉันไม่กลัวแล้ว ฉันมีวัคซีน มันเป็นค่าสถิติ เราต้องท่องไว้สถิติไม่เคยโกหกใครนะคะ อันนี้สำเร็จแน่นอนนะคะ